สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเจนกธิดารัตน์ค่ะวันนี้นะคะหญิงนกจะเล่านิทานชาดกให้ทุกท่านได้รับฟังกันก่อนที่จะไปรับชมนะคะก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพราะว่าหญิงนกมีคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะให้คุณได้รับชมกันอยู่ตลอดเลยขอบคุณที่ติดตามนะคะเดี๋ยวไปติดตามนิทานชาดกกันเลยค่ะ นิทานชาดกเรื่องหนูถูกหลอก ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเชตวันเมืองสาวัตถีทรงปรารภภิกษุผู้หลอกลวงรูปหนึ่งได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วพระโพธิสัตว์เกิดเป็นหนูโตเท่าขนาดลูกหมูมีบริวาร500ตัว อาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่งมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งอาศัยอยู่ใกล้กับที่อยู่ของหนูคิดจะลวงกินหนูในวันหนึ่งมันจึงทำทียืนด้วยขาข้างเดียวอ้าปากแงนมองจ้องดูดวงอาทิตย์อยู่หนูพระโพธิสัตว์เห็นมันแล้วก็คิดว่า สุนัขจิ้งจอกตัวนี้คงจะเป็นผู้ทรงศีลจึงเดินเข้าไปใกล้ไต่ถามดูว่าท่านชื่ออะไร สุนัขจิ้งจอกตอบว่าเราชื่อธรรมิกะแปลว่าผู้ทรงธรรม หนูก็เลยถามว่าทำไมท่านยืนเท้าเดียวทำไมไม่ยืนทั้งสี่เท้าล่ะ สุนัขจิ้งจอกก็ตอบไปว่าถ้าเรายืนสี่เท้าแผ่นดินจะไหวจึงยืนเท้าเดียว หนูก็ถามต่อว่าทำไมท่านยืนอ้าปากด้วยล่ะ สุนัขจิ้งจอกตอบว่าเราไม่กินอย่างอื่นกินลมเป็นอาหาร แล้วหนูก็ถามต่อไปว่าทำไมท่านจ้องมองดูดวงอาทิตย์ล่ะ สุนัขจิ้งจอกก็ตอบไปว่าเรานอบน้อมพระอาทิตย์ หนูเชื่อว่าสุนัขจิ้งจอกเป็นผู้ทรงศีลจึงพากันบำรุงมันอยู่ ฝ่ายสุนัขจิ้งจอกก็จับหนูตัวสุดท้ายกินเป็นอาหารทุกวันกินเสร็จก็เช็ดปากยืนต่อเป็นเช่นนี้เรื่อยมาจนหนูลดลงเรื่อยๆวันหนึ่ง หนูโพธิสัตว์คิดจะตรวจดูว่าหนูบริวารหายไปไหนจึงไปบำรุงสุนัขจิ้งจอกเป็นตัวสุดท้ายพอได้โอกาสสุนัขจิ้งจอกก็จับหนูโพธิสัตว์ไว้เพื่อจะกิน หนูรู้เรื่องราวทั้งปวงจึงกล่าวเป็นคาถาว่าผู้ใดกล่าวเชิดชูธรรมเป็นธงชัยล้อลวงให้สัตว์ทั้งหลายตายใจแล้วซ่อนตนประพฤติชั่ว ความประพฤติของผู้นั้นชื่อว่าเป็นความประพฤติของแมว หนูพูดพลางก็กระโดดเคาะคอสุนัขจิ้งจอก กัดที่ซอกคอมันตายทันที ฝูงหนูได้กลับมากัดกินสุนัขจิ้งจอกเป็นอาหารและอยู่แบบสุขสบายสืบมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเล่ห์เหลี่ยมของคนมีมากก่อนจะเชื่อใจใครควรศึกษาให้ถ่องแท้